สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องทำอะไรง่ายๆ by ตะวันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมิก็จะมานำเสนอเมนูง่ายๆค่ะ นั่นก็คือไก่ทอดน้ำปลานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลย ทอดออกมาแล้วสีเหลืองกรอบน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมิก็จะเอาไก่นะคะมาหั่นครึ่ง หรือว่าใครไม่หั่นก็ได้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ที่มุ้ยหั่นครึ่งก็เพราะว่าต้องการให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหมักด้วยน้ำปลา หนึ่งช้อนแกงนะคะ กับอีกครึ่งช้อนแกงค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลทรายใส่ครึ่งช้อนนะคะ ผงชูรสจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องแบบคลุกนานมากนะคะ คลุกพอให้เข้ากันเสร็จแล้ว ไม่ก็จะพักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ สิบห้า นาที หรือใครจะเอามาทอดเลยก็ได้นะคะ ก่อนจะมาทอดแล้วก็มาคนก่อนนะคะ จากนั้นใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ มุ้ยจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนกับอีกครึ่งช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วมุ้ยก็จะนำไปทอดกันเลยค่ะ ก่อนที่มุ้ยจะไปทอดนะคะ มุ้ยก็จะตั้งน้ำมันไว้ให้เดือดก่อนนะคะ เปิดไฟแรงเลยค่ะ พอน้ำมันเดือดแล้วเราก็หรี่ไฟให้เหลือไฟกลางนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมาทางไฟอ่อนนะคะ แต่ว่าไม่ให้อ่อนมากนะคะ แบบนี้นะคะ มันก็จะเอาน่องลงไปก่อน เพราะว่าน่องเนี่ย มันสุกช้าใช่ไหมคะ แล้วก็เอาลงก่อน จากนั้นแล้วก็เอาปีกลงตามลงไปค่ะ ให้ได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ พอข้างล่าง เอ่อ สังเกตนะคะ พอข้างล่างสุกดีแล้ว แล้วก็กลับด้านค่ะ เห็นไหมคะ กลับด้านให้หมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็รอให้ไก่เหลืองสุกกรอบน่าทานอีกทีนึง เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ พอไก่สุกเหลืองกรอบเท่ากันแล้วก็เอาขึ้นมาได้เลยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไก่สีสวย น่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็กรอบด้วยนะคะ ไหมคะ อยากให้ทุกคนลองไปทำทานดูนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไม่ขอกัดหนึ่งคำก่อนนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน กรอบนอกนุ่มในหอมน้ำปลานะคะ เห็นไหมคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองทำลองไปทำทานดูนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยค่ะ ไม่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ